วันนี้เราตั้งใจที่จะสร้างความยั่งยืน ความเติบโตบนความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ Rosegold ยึดมั่นในการทำธุรกิจที่มีคุณธรรมและถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แบรนด์ Rosegold คือแบรนด์สุขภาพและความงามออนไลน์ที่มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและสกินแคร์ เรายึดมั่นในคุณธรรมและความถูกต้องเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับลูกค้าของเราและ partner ของเราที่ไว้ใจเรามาครับ วันนี้ Rosegold ของเรานะครับจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง และเริ่มต้นทำธุรกิจ Rosegold อย่างจริงจังนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ข้อที่สองครับสินค้า Rosegold ของเราทุกตัวเนี่ยได้ผ่านการรับรองมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาหรือว่า อย. ทุกตัว ข้อที่สามครับสินค้าของเราส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นสินค้าที่ผลิตและนำเข้าจากต่างประเทศ เราได้มีการนำเข้าสินค้าอย่างถูกต้องในทุกๆตัวที่เรานำเข้ามาขายในประเทศไทย และนอกเหนือจากความถูกต้องทั้งด้านสินค้าและบริษัทเหล่านี้ครับนอกเหนือจากนี้เมื่อ Rosegold ของเราเนี่ยเป็นบริษัทและแบรนด์ออนไลน์ที่มีการขายสินค้าให้ partner หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนำไปขาย และมีการขายสินค้าให้กับผู้บริโภค บริษัท Rosegold ของเรานะครับก็ตั้งใจมากๆในการที่จะทำความถูกต้อง ไม่ใช่แค่มิติของการเปิดบริษัท ไม่ใช่แค่มิติของการขออย.ต่างๆนะครับเพราะว่าการขายออนไลน์หรือการเป็นแบรนด์ออนไลน์เท่านี้มันไม่พอครับ วันนี้ Rosegold ของเรานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราได้มีการเปิดตัวบริษัท Rosegold เปิดตัวแบรนด์ Rosegold และเดินทางไปชี้แจงรูปแบบการทำธุรกิจกับสคบว่าเราเป็นธุรกิจแบบไหนทำธุรกิจอย่างไร และผลของการชี้แจงนั้นก็ออกมาว่าบริษัท Rosegold เป็นแบรนด์ออนไลน์ที่มีการค้าส่งและค้าปลีกให้กับผู้แทนจำหน่ายและก็ผู้บริโภคนั่นเองครับแต่ไม่ใช่ขายตรงนะครับ และข้อต่อมาบริษัท Rosegold นะครับได้มีการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้การขายออนไลน์ของ Rosegold ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนอกเหนือจากการยึดมั่นความถูกต้องแล้วนะฮะเรายังยึดมั่นในการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย Rosegold ของเราครับเป็นบริษัทที่จ่ายภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดความมั่นใจทั้งลูกค้าและ partner เพราะวันนี้ครับทั้งลูกค้าและ partner จำนวนมากที่เดินตามเรามา และเชื่อมั่นในบริษัท เชื่อใจบริษัท และให้ความไว้ใจในตัวบริษัท นี่คือสิ่งที่บริษัทจะต้องดูแลในความเชื่อมั่นและไว้ใจเหล่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับแรกของความสำคัญของ Rosegold วันนี้เราตั้งใจที่จะสร้างความยั่งยืน ความเติบโตบนความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ Rosegold ยึดมั่นในการทำธุรกิจที่มีคุณธรรมและถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ